ล่าสุดนะครับผมตัวเมื่อคืนเลยนะครับ
มาใหม่
เพราะว่าเชือกของอาจารย์เส้นหนึ่งอาจจะทำอยู่3รอบ
ครับ
นะครับว่ามันตรงกันไหมตัวไหนตรงกันแกจะเอาตัวนั้นนะครับ
อืม
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
เลขเชือกเส้นใหม่
หางเดียวนะเม็ดเดียวครับของแก
แล้วคือเฮ็ดดูแต่โอปอแล้วเฮ็ดจักรอบ
คือ3รอบ
เส้นนึงอ่ะ
ครับรอบแรกที่ผมไปถ่ายทำตอนกลางวัน รอบสองแกก็มาทำตอนกลางคืน แล้วล่าสุดก็เมื่อคืนนี้ครับ3รอบ
อืม
มันตรงกันทีนี้แกก็จะเอาตัวเดียว
โอ้มัน เลยเข้ากัน
ครับ
ตรง
3รอบอันไหนตรงกันแกก็จะเน้นตัวเดียวครับ
อืม
แกก็เพิ่งโทรมาเมื่อกี้เนี่ยแหละครับผม
ว่ามันยังตัวเดียวอยู่ตัวเก่าอยู่
ยังตัวเดียวครับผมแต่จะมีตัวเน้นเป็นพิเศษให้อยู่นะครับ
อืม
พร้อมยัง
อืมตอนที่โดน
อ้าว
อืม
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอปอนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้
บ่ได้เห็นกันมาโดนมานานแล้ว
อ๋อ <laughs> เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ
อืม
มาเบิ่งแล้วฟ้อนนั่นเป็นหยังหมู่บ้าน
อืม เป็นหยังก็ค่อยฟ้อนเล่าที่ไปที่มาซะก่อน
FC เออ เป็นจังไดก็ลักษณะ
เจ๊แดงนะครับมาส่อง
เจ๊แดงขอนแก่นผู้เราถือเลขดีๆนั่นติ
ครับ ครับงวดที่4แกว่า
โอ
แกมาส่อง้ได้3ตัวนะครับเมื่อวานนี้ครับ เจ๊แดงนะครับแล้วแกก็มา แต่งขัน ห้าแล้วก็ขันเปิด เขาทักแกมาว่าภูมิที่เนี่ย
ก็นึกยังไงถึงมาไม่รู้ มาเปิดเมื่อวานเนี่ย
ภูมิที่นี่มีแต่ทรัพย์สมบัติแกว่าอย่างนี้เนาะร่างทรงทักมา
อืม
FC ทักแกมานะครับ แกก็เลยมาแต่งขันเปิดโชคเปิดลาภมาเลยนะครับผมก็เลยทำพิธีเปิด กล่าวอะไรเนี่ยแหละครับ แล้วทีนี้ ก็ให้ นางลำน้อยมาลำนะครับ
ครับ
เปิดเพลงลำปรากฏว่าผมก็ นึกยังไงไม่รู้แล้วทีนี้สะอึกสะอื้นอยู่ข้างในดีใจครับผม ดีใจเหมือนว่าจะรวยยังไงไม่รู้
อืม
<laughs> เหมือนว่างวดนี้มันจะรวยยังไงไม่รู้นะครับ
ให้บ่ โอปอน้ำตาไหลบ่
อืม
น้ำตาไหลแล้วอยู่เฉยๆก็ไปฟ้อนกับเขานะครับทั้งที่แบบกูจะฟ้อนยังไงวะอย่างนี้นะ
ไม่เคยใช่ไหม แล้วบ่เคยฟ้อนเลย
ไม่เคยครับมันเป็นนางลำฟ้อนเราก็จะไปฟ้อนแบบไหนอย่างเงี้ยฟ้อนไม่เป็น
ปกติโอปอก็เป็นคนเสียอายอยู่ที่แม่นบ่
ผมไม่กล้าครับผมอายเขา
<laughs> แสดงว่าปู
เป็นคนบ่เชื่อพร้อม
ผมกลัว
แต่ว่าปูมา
อืม
บ่ค่อย
อีหลี
ครับเป็นคนที่ไม่เชื่อครับไม่เชื่อน้ำตาไหลครับร้องไห้เลยครับเมื่อวานนี้คือร้องไห้เลย
เชื่อเนาะ ไม่ค่อยเชื่อ
ร้องไห้ดีใจนะครับ ดีใจนะครับผมก็เลยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลย เอาแล้วเนาะงวดนี้เป็นตะลุยแน่นะครับ
งวดนี้เป็นตะรวยแท้ว่าเต้
<laughs> ครับงวดนี้เป็นตะลุย
สาธุให้รวยแน่
ครับ
บ่ต้องเป็นตารวยโลด
ครับ หลังจากที่รอบเดี๋ยวก่อนที่จะฟังเลขปู่นิคมเนาะเดี๋ยวผมเล่าความฝันให้ฟังก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
หลังจากที่ฝันเห็นรอ10นะครับผมมาเขียนเลขใส่มือเนี่ยครับผม หางเดียวคือ74นะครับผม74นะครับมือก็5ก็เป็น574นะครับ สำหรับตัวเลขที่ฝันรอบแรกนะครับเนาะ ครับแล้วทีนี้มาฝันอีกรอบสองคือปู่ที่อยู่บนภูนะครับผมมาบอกเลข มาบอกว่า407ให้ไปลาวนะ
ครับ
มันว่าอย่างนี้นะครับ
อืม
อืม
ครับ
ออกเล่าวมื้อนี้ตัวเลขเล่าว
มื้อนี้บอก
ครับผมเพื่อนบอกว่า
เออมื้อนี้ล่ะ
407ให้ไปลาวนะครับส่วน453เนี่ยคือ ไม่บอกอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ปอ
นะครับ
เอา
40
407ให้ไปลาวครับวันนี้
มื้อนี้เลขเล่าวออกเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่
ค่ะ
ครับ
เลขเล่าวก่อน เพราะว่า FC สิซื้อว่าท่านกันว่าเล่าว
แมนแมน
ว่ามื้อนี้เอาน้ำโอปอเด้อเล่าว วันที่เท่าใดกันเหมือน11เนาะ
มันบอกตรงๆเลยเนาะบอก
วันที่ 11
407ให้ไปลาวนะมันว่าอย่างนี้นะครับ
ป้าดบอก
407บ่
ครับ
คักเนาะ
บอกได้เต็มปากเต็มคำเลย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย
อะไร453
453เป็นตัวรองเอา
ให้มา 2 ชุดนี่ไหมครับ
เป็นลาวแม่นบ่
เป็นลาว
ยกเล่าวก่อนก็ได้
นี่นะครับ
ไปเล่าว
407ให้ไปลาวนะดิ
ให้ไปลาวนะ
เมื่อนี่พอดีเลยเนาะ
ครับ
พอดีเลยไปถามเด็กเล่าว
โอปอเนาะ ค่ะ
พระบุญภู
พระบนภู
เขียนทั้งนี้ทั้งไหน
ครับผมครูบาอาจารย์นี่แหละครับ
ค่ะ
นี่เลขเล่ามันบ่ครับนี่
ถ้าฝันเห็นแกทีไรนี่
เล่าว
โอ้ยเล่าเด้อพี่น้องเล่าเล่า
ส่วนมากเข้านะครับ
ลาวพัฒนาวันนี้นะคะวันที่11
เล่าเล่า
ครับ
วันจันทร์ที่11คือเมื่อนี้เนาะโอปอพอดีเลยนะคะพี่น้องก่อนจะไปไทยเข้าหาทุนซะก่อน
ครับ ครับผม
หาทุน ไปรัฐบาลไทยเนาะ
อย่างวันนี้นิดนึงได้เลย นี่
407
เอาไปเล่าวพี่น้อง407กับ453นี่บ่
ครับไปลาวครับ
ไปเล่าวก่อน
แต่ว่าแกไม่ได้บอก453ไปลาวนะแกบอกแต่407
บ่
ครับแต่แกบอกมา 2ตัวนะ
453 เด้
ที่หาสามารถจังไดสัตว์
ครับ แกบอกมา2ตัวครับ
เพิ่นเขียนให้สองเที่ย
407กับ453แกว่าอย่างนี้แต่แกว่า407ไปลาวแกว่าอย่างนี้ครับ
โอ้
อืม
ครับก็เลยเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้
ตัวใต้นี่เพิ่นสิให้มาไทยติ
บ่เคยฝันเล่า
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยฝันแบบนี้สักทีครับ
จักเที่ยได้ล่ะ
จ้า เอาไปเล่าหมดโลด
เนาะ
เพิ่นอาจจะบังเฮาก็ได้
อ้าว
ครับ
มันเหลือก็จังไปไทยเนาะ
แม่นจ้ะ
เลขไทยอีกหลายมื้อแต่เลขลาวเมื่อคืนนี้ได้ล่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
คืนนี้ครับก็เลยพูดพอดีเลยพวกช่องมาพอดีนะครับผม
จ้ะ ถือโอกาสบอกแนวทางไปเลยเนาะคือแนวทาง
ครับบอกแนวทางไปเลยนะครับ
โอปอฝันเนาะนี่เนาะ
ฝันครับ
ฝันว่าปู่บนภูครูบาอาจารย์บนภูเขาใช่ไหม
ครับผม
ค่ะมาบอก407ให้เอาไปลาวนะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้เพิ่นบอกตัวเดียวแต่407เอาไปลาว
ครับผม
อืม
นี่นะครับก็เลยมาแบ่งปันเผื่อชอบนะครับ
จ้ะ เพื่อได้เพื่อโชคเพื่อหมานเนาะ
ครับผม
จ้า
คันเห็นบ่ชัดก็แสดงว่าสัญญาณเด้อพี่น้องเด้อ
สัญญาณนะครับ
อืม
407นะครับผม407นะครับ
ค่ะ
กับ
เพราะว่าซูม
กับอัน
453
คักแล้ว
453
ซุ่มจนว่าล้น
ซูมจุดล้นแล้ว
แห้งซุ่มแห้งแตกนะ
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวเบิกทรัพย์เพิ่นสิลงให้อยู่ดอกเพิ่นลงเงิน Wi-Fi
<laughs>
Wi-Fi
407กับ453เอาไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ครับ ไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนครับ
นะคะ ในคลิปนี้
วัน
470ซื้อลาวจัดไว้แล้วค่ะอุ้ยตรงเลย
โอ
โอ้
ตอน
้
โทษก็เป็นตักใจขึ้นแต่บัดนี้
ขอให้มาเนาะขอให้มาเนาะ ใจขึ้นอีกแล้วครับ <laughs> ใจขึ้นเลยครับผมก็
อืม
เพิ่นได้
แต่
ก้อนเฮาตัวนี้
ว่าซื้อไม่เป็นไม่รู้ซื้อยังไง
เอา
บ่ติฝาก
ได้ยินโอปอว่าไปได้เลขเชือกผูกคอพระอาจารย์นิคมมาใช่ไหม
ครับ ครับผม หลังจากที่ไปทำพิธีวันแรกนะครับวันแรกก็ได้990เนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ
หือ
990เนาะวันแรกที่เราได้มา
จังหวัด
เลขเชือก
เลขเชือกครับ
690 690 ไม่
ฮะ 690แล้วก็990นะครับ
690 99
ที่ได้มานะครับเนาะ ครับแล้วทีนี้ อาจารย์หลังจากทำตอนเช้าเสร็จนะครับพอตกดึกอาจารย์ก็ทำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ก็ได้ตัวเดิมนะครับ แล้วเมื่อคืนก็ทำพิธีอีกนะครับผม ตัวล่าสุดครับผมตัวนี้ คนรอชมไหมครับผม
โอ้รอเยอะเลยมา400
เนาะ
500แล้ว
โอ้ครับผม
ค่ะช่องรัตมณี 500 แล้ว
มาฟัง พร้อมๆกัน
อ้าว
มาฟังพร้อมๆกันนะครับเนาะ
ค่ะ
คือเลขของพระอาจารย์นิคมนะครับผมได้มาเมื่อกี้นะครับผม2ตัวคือ00ครับ
อื
อืม
ม
มักบ่เนาะ
ไม่หนีศูนย์แกว่า
โอ
ศูนย์มาแห้ง
้
00ครับ90 60แล้วก็00ครับผม
แต่ว่าเลขติดศูนย์เลข
ครับ
เล่าเนาะ
เลข
ล่าสุดใช่ไหมโอปอ
ล่าสุดครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมแต่โทรไปเมื่อกี้ไม่รับสายแล้วคือแกรับสายอยู่นะครับ
ท่าน ค่ะ แล้วท่านชอบตัวไหนล่ะบัดนี่สามเทียปุ่น สามรอบปุ่นน่ะ แม่นบ่
แกให้ผมมามี90 60ตัวล่าสุดนี่ก็คือ00เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
อ
นี่แหละครับตัว
สา
ืม
ล่าสุด
มรอบใช่ไหม
ครับผม
ในเชือกเส้นเดียว
มันตรงกัน3รอบมีอยู่3ตัวนี่แหละครับ
โอ้ที่
ทำ 3รอบ
มันตรงกัน
ครับมี60 90แล้วก็00นะครับ แกก็ว่างวดนี้ต้องมี0นะครับ
ไปลงทุนกับบ่หลายคู่ดิล่ะเนาะ
ครับ นี่แหละครับ
6กับ9 เนี่ย
ของอาจารย์
นั่น
คม นะครับเพิ่งได้เมื่อกี้นะครับได้มาปุ๊บ
6กับ9เฮากับปีนหัวขึ้น
พ่อเฮฮารัตมณีก็มาพอดีเลย
อืม
นะครับผม
โอ้โชคดีตัวสันเฮา
โชคดีครับตอนแรกก็ว่าจะเอาตัวเลขเนี่ยพูดเองนะครับผม
อืม
เพราะว่าท่านก็ให้พูดเอง เพราะว่ารับสายไม่ไหวครับ
ครับ
นี่แหละครับผมก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางของปู่นิคมนะครับอาจารย์นิคมเลขเชือก ผูกคอนี่แหละครับ
ค่ะ
เส้นที่2นะครับผม คือเขาจะให้5งวดครับ เชือกเส้นนี้
อืม
นะครับ
อืม
จะให้5งวดเจ้าของเชือก ก็ฝัน นะครับ เจ้าของเชือกก็ฝันเห็นอาจารย์เล่าให้ฟังนะว่า ฝันว่าได้ปลาเนี่ยครับได้ปลา2ตัว
ค่ะ
ครับ จะตีเป็นตัวไหนนะครับผม
เจ้าของเชือกผู้เพิ่นเอาเชือกมา
ครับ ที่อยู่ศรีสะเกษเนี่ยครับ
โอ้ว่าแม่นผู้ผูกข้อนั่น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถูกแล้วถือเสือกมาให้
ไม่ใช่
แล่นทอนแล้วที่
ครับเจ้าของที่เอาเชือกมาให้พระอาจารย์
ถูกแล้วถือเสือกมาพร้อมบ่ไหวเลย
ค่ะอันนี้คำบอกม่วนๆกันเนาะ
เนี่ยครับ ครับ ก็ฝันว่าได้ปลา มา2ตัวนะครับ
ค่ะ
รอบก่อนก็ฝันว่าได้ยาง เส้นหนึ่ง อย่างเงี้ยครับก็เป็น 0รอบนี้ได้ปลา2ตัวนะครับ
จ้ะ
แกก็เลยตีเป็น00นี่แหละครับงวดนี้00นะครับเนาะ
00 เท่าเนี่ย
00ครับเพิ่งบอกเมื่อกี้
โอ้ย
ล่าสุด
00ล่าสุด 00ครับ
00
ล่าสุด00เนาะ
อ้าว
ครับ
มาใหม่บ่
มาใหม่00
00 90
0 6 0 9 0
อืม
เลขเสือกมันบ่
เนี่ยครับ
00
ครับ
นี่ตัวได้แน่ก่อน
60
60กับ90
90
ครับ
อันนี้คือล่าสุดเนี่ยมาใหม่เนี่ย
ล่าสุด เมื่อกี้เนี่ยครับโทร
เพิ่น
จ้า
มาบอกเมื่อกี้เนี่ยครับ
เอาแต่ตัวมันเข้ากันว่าซั่น
เอาตัวที่เข้ากันนะครับผม
อืมจ้า
ครับแต่3ตัวแกยังไม่ได้บอกอะไรเลยครับ
ตัวใดก่อน00
00 บอกเมื่อกี้นี่คือ 00ครับ
อัน ปล่อยที่แรกน่ะเอาบ่
เอาอยู่
เอาอันที่ว่าเข้ากัน
ครับ
690
น้ำนะ ที่เราเฮ็ดรอบแรก
มีอะไรนะ
690
690 66 99นี่แหละครับ
สามตัว 690รอบที่สองเนาะ
690 ครับ690 990เนี่ยแหละครับ ของแก
ก็ลงท้ายด้วยศูนย์อยู่ตลอดเนาะ
ลงท้ายด้วยศูนย์ครับแกว่าไม่หนีศูนย์นะครับเชือกเส้นนี้
วันนี้ศูนย์
แต่ว่าเราแม่นอีหลีดิ
ครับ ทำเลขเชือกทีไรก็เป๊ะตลอด
ค่ะ
มีอันมีหยังก็คือ66บ่
66
690 6699วะติ
ครับ6699
690
66ก็กลับเป็น99เนาะ
ครับ
99กลับเป็น66
แต่พระเอกสุดก็คือ00ครับแกว่า00 เนาะ
เออมา
พระเอก
ตัวแข็งแท้เนาะ 00
โอ้จะมาตัวนี้ ไม่มีอั้นนะตัวนี้
บ่อั้นแล้ว 0
แม่นแม่น ปีละเที่ยบ่หือ
บ่แล้วบ่ออกง่ายๆเด้10
โอ้ย10 ปี
ปียังบ่ทันได้ออกอยู่
ครับ
500จนจำได้เคยถือก
เราสิเน้นตัวใดก่อน
00ครับ เมื่อกี้นะแกโทรมาบอกเมื่อกี้00นะ
00
ครับ เมื่อวานแกให้มาคือ